สวัสดีค่ะ พบกับรายการบ้านช่างนะคะ พบกันทุกวันพฤหัสและวันศุกร์เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ และอยู่กับดิฉันรัตนันท์สิริวลีสุนิธิค่ะสำหรับช่องทางการรับชมนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมผ่านจานรับสัญญาณ PSI O ทู ในช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ และรับชมออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท newvisionchanneltv คุณผู้ชมคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนแห่งความรัก อะไรก็ดูสวยอะไรก็ดูหวานไปซะหมดเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของการจัดสวนแห่งความรักนะคะ ว่าเขาจัดสวนกันยังไงวิธีจัดสวนอย่างไร และเช่นเคยค่ะดิฉันอยู่กับวิศวกรโยธาที่เชี่ยวชาญในเรื่องของบ้านและที่อยู่อาศัย อาจารย์สำเริงฤทธิ์พลิงค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะ Happy Valentine นะฮะเห็นว่าเรามีส่วนของสีแดงใช่ไหมนะฮะน้องพลอยก็มีนะฮะ
ค่ะ ก็วันนี้เป็นชมพูหวานมาเลยนะคะต้อนรับวันวาเลนไทน์ค่ะ
ชมพูหวานฮะหวานแบบ เอ่อก็คือวันนี้เป็นวาเลนไทน์ความจริงวาเลนไทน์เป็นชื่อของนักบุญวาเลนไทน์นะเป็นชื่อนักบุญวาเลนไทน์ความรัก
อื ม
ทุกรูปแบบนะครับจะลงมาที่วาเลนไทน์และเป็นทั่วโลกไม่ว่า ชาติไหนก็จะรู้จักวาเลนไทน์นะถ้าเขมรก็บองสรันโอนนะ
เออ
นะฉะนั้นแบบจีนก็จะมีจะมีภาษาทุกภาษาก็จะมี I love you เป็นเป็นกลางๆนะข้าฮักเจ้าก็เป็นภาษาอีสานเรานะฮะข้าฮักเจ้าข้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ
อืม ค่ะ
นั้นก็ทุกชาติทุกภาษามีวันเดียวกันนะคือสิบสี่กุมภาพันธ์นั้น วันแห่งความรักนะฮะ อยากเสนอว่า อย่ามีข้อต่อรองคือรักแท้อย่ามีข้อต่อรอง
อืม
คือคืออย่าต่อรองแต่ต่อเติมได้นะเพื่อใครเป็นแฟนน้องพลอยใช่ไหมอย่าต่อรองเอ๊ะน้องพลอยนะจะต้องจะต้องลดน้ำหนักเท่าโน้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องสวยขนาดนั้นเพราะว่าความรักไม่มีเครื่องวัด
เออ <laughs> อืม
แต่มีเครื่องวัดไหมน้องพลอยสวยเท่าไหร่ไม่มีนะฮะคือถ้าท่านพีอใจนะจงรักน้องพลอย
ค่ะ ไม่ม
แล้วต่อเติมไปนะน้องพลอยอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะฮะดังนั้น
<laughs> อาจารย์ต่อเติมนี่หนูเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ต่อเติม ต่อเติมแบบว่าเติมให้เติมความสุขนะน้องพลอยอยากไปไหนไปกินอะไรอันนี้เป็นต่อเติมใช่ไหม
เออจริงๆก็รักกันได้ทุกวันนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันวาเลนไทน์
ได้ทุกวันได้ทุกวันใช่ครับใช่ครับนะฮะ
ใช่ไหม
งั้นดอกกุหลาบเนี่ยเป็นเป็นเพียงสื่อนิดเดียวถ้าใครวันนี้ไม่ได้ท่านไม่ดอกกุหลาบจงซื้อดอกกุหลาบให้ตัวเองได้
สงสัยหนูจะต้องเตรียมออกไปซื้อให้ตัวเองแล้ว
ไปซื้อเองนะฮะคือดอกกุหลาบทุกอย่างอยู่ที่ใจนะฮะขอให้ท่านมีความรักกับทุกคนนะฮะแล้วไม่ไม่
<laughs> ค่ะ
ถือชั้นวรรณะ ทุกชาติทุกศาสนามีวันเดียวกันเลยนะสิบสี่กุมภาพันธ์ตอนนี้ทั่วโลกนะครับทั่วโลกไม่ได้เฉพาะประเทศไทยนะฮะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นวันแห่งความรักวัยรุ่นก็จะเป็นแบบหนึ่งไม่มีสูตรสำเร็จนะฮะต้องบอกว่าไม่มีสูตรสำเร็จสมมติว่าเราไปเจอความรักของใครอู้หวานแหววเลยเราจะมาใช้ไม่ได้เพราะว่าของใครของมัน
อืม ใช่แล้วความรักนะไม่ใช่แต่กับคนรักกับครอบครัวกับเพื่อน
ไม่ใช่สูตรคูณไง ใช่ครับ ใช่พ่อแม่อะไรเงี้ยนะฮะความรักไม่ใช่สูตรคูณสอง
ใช่
หนึ่ง สอง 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 สี่ไม่ใช่
อืมไม่ตายตัวใช่ไหมอาจารย์
ไม่ตายตัวครับไม่มีสูตรสำเร็จของใครของมันนะแล้วก็อย่าไปต่อรองกันมากมายนะต้องต่อเติมอย่างเดียวนะฮะต่อเติมแล้วอย่าไปมีเงื่อนไขมาก
ค่ะ
สี่โมงต้องมารับน้องพลอยนะอย่างเงี้ยอย่าไปอย่าไปมีเงื่อนไขนะเพราะว่าบางทีรถรามันติดอย่างเงี้ยอย่าไปมีเงื่อนไขกันมากนะความรักนะขอให้ท่านมีความสุขในความรักวันนี้ดูสวนแห่งความรัก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม สวนแห่งความรักเป็นยังไงคะอาจารย์
นี่ไง คือสวนแห่งความรักเกิดอย่างนี้ท่านไม่ต้องใช้ตังค์มากอันแรกคือไม่ต้องใช้ตังค์มากอันที่สองใช้คนหลายคนในการระดมสมอง ลูกหลานเหลนอะไรใครอยู่ในบ้านนะท่านดูรูปนี้นะครับนะฮะ นะโอ้โห แหมคืนนี้ มีนี่ครับให้ให้ท่านดูรูปนะ คือทุกอย่างเนี่ยอยู่ มีขายในท้องตลาด
ค่ะ
สมมุติว่าเด็กน้อยเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนอยากได้อะไรในสวนนี้นะ
อืม
ระดมความคิดมาไม่ต้องไปจ้างใครออกแบบ ซื้อมาแล้วก็มาระดมแล้วช่วยกันจัด
ค่ะ
จัดในบ้านได้นะครับสวนแห่งความรักอันนี้เป็นถ้าเป็นขนมเรียกว่ารวมมิตรนะมีสาคูมีอะไรเต็มไปหมดเนี่ยครับเนี่ยตัดจัดกันตามนี้วัสดุทุกอย่างหาง่ายในท้องตลาดนะครับเช่นอิฐบล็อกประสาน
อืม
ไอ้พวกอิฐดินเผาน้องพลอยเคยเห็นใช่ไหมอย่างเงี้ยมันไม่แพงไงวางขายอยู่ข้าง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 ทางนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยไม้เก่าๆอะไรเงี้ยคือสมมุติว่า คุณปู่อยากได้ไอ้ไอ้ม้านั่งแบบโบราณแบบเกวียนเนี่ย ก็ไปซื้อมานะฮะ โอ้พิธีกรน่ารักจัง เอส เอ็ม เอส นะโอ้ยแม่เอาเอาวันวันแห่งความรักมีการชื่นชมกันน่าดูเลยนะฮะเดี๋ยวส่งมาหน้าจอได้เลยนะฮะส่งว่าน้องพลอยเป็นยังไงอันนี้เป็นส่วนแห่งความรักนะครับวันนี้คือคือจัดตามที่ทุกคนระดมสมองอย่าคนคนเดียว
ค่ะ อืม
ไม่ต้องจ้างใครออกแบบ ไม่ต้องไปซื้อของแพง นะแล้วก็ของใครของมัน นะสมมติว่ามีคุณปู่ปู่อยากได้นี่ที่นั่งซดกาแฟแบบนี้ก็ไปซื้อมาเลยอย่างเงี้ยครับนะ
ค่ะ
ของพวกนี้ไม่แพงและมีขายในท้องตลาดนะอ่างบัว นี่ครับอันนี้บล็อกประสานนะบล็อกประสานเป็นบล็อกจิปาถะที่สามารถทำอะไรก็ได้
อ๋อเอาบล็อกประสานมาทำเป็นคล้ายๆกระถางต้นไม้
นะ อ่าเห็นไหมเห็นไหมกระถางต้นไม้
มาก่อเป็นสี่เหลี่ยม
อ่าเห็นไหมคือบล็อกประสานดีที่มันไม่ต้องใช้ปูนไง
ค่ะ
ดูตรงที่ไม่ไม่ต้องใช้ปูนไม่งั้นมันจะเป็นระบบเปียกเอามาวางแล้วเข้าเคี่ยวกันนะที่เห็นเนี่ย อาจจะปลูก ตะไคร้ใบสะระแหน่ก็ได้เดี๋ยวจะมีส่วนหนึ่งนะเป็นพวกมะเขือพวกตะไคร้อะไรเงี้ยนะฮะในบ้านก็คือสมมุติว่ายายอาจจะอยากได้ตะไคร้พริกเนี่ยนี่ครับบล็อกประสาน
ค่ะ
บล็อกประสานยางรถยนต์พวกนี้ต้องต้องใช้วัสดุที่ยกได้ง่ายๆนะครับยกด้วยคนคนเดียว แล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องมือมากนะแล้วไม่ต้องไปใช้ระบบเปียกก็คือไม่ต้องยาปูนยาแนวอะไรมากนะครับนี่ครับ
อืม
แล้วพยายามให้ใช้เน้นราคาไม่แพงเข้าไว้ กระถางที่มีเก่าๆหรือเก็บไว้นะฮะแล้วก็ อยากตั้งตรงไหนตั้งเลย
แล้วแต่ความชอบ
ใช่ครับสมมุติว่าเจ้าหลานน้อยคนนี้อยากตั้งตรงไหนให้เขาจัดเองนะ
อืม
มันจะกลายเป็นเวลาเวลาใครเพื่อนเข้ามาเขาจะโม้ได้
ค่ะ
อย่างเราเราก็โม้ได้แล้วก็อีกอย่างมันไม่เหมือนใครถ้าเราไปจัดสวนญี่ปุ่นแล้วไปจ้างเขาจัดเนี่ยบางทีมันเหมือนคนอื่นนะ
ค่ะ
งั้นอยากได้ตะไคร้ใบมะกรูดมาวางเนี่ยครับเนี่ยเอาก้อนหินมาล้อมอะไรเงี้ยหรือของที่มีอยู่อันแรกคืออย่าใช้ตังค์มากอันที่สองต้องของทุกอย่างต้องยกด้วยคนไม่เกินสองคนนะฮะ
อืมเผื่อเวลาเคลื่อนย้ายใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่เดี๋ยวเพื่อเบื่อไงเบื่อสมมติว่าวันนี้วาเลนไทน์แล้วเกิดเราไปมีวันอะไรอีกในในบ้านเราก็เปลี่ยนได้ใหม่ได้นะบางทีมันอาจจะขวางทางก็ได้เกิดจัดเนี่ยครับ
อืม
เด็กเจ้าเด็กน้อยมันอาจจะชอบอย่างเงี้ยเอากระถางเอาคนพวกดินเผาเนี่ยมีเยอะนะฮะเดี๋ยวนี้แบบไม่ไม่แพงต้องบอกเลยว่าของเหล่านี้ไม่แพงแล้วทนแดดทนฝนอยู่ในตากแดดตากฝนได้นะครับ
ค่ะ
นี่คือสวนแห่งความรักที่ไม่ต้องใช้ ความรู้อะไรมากใช้ความรู้สึกในการตกแต่งเองแต่ต้องของใครของมันแต่งนะนะอย่างรถยนต์ได้นะครับอย่างรถยนต์เก่าๆเผื่อไปเปลี่ยนแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยกระถางหม้อดินอะไรดินเผาอะไรเงี้ยครับ
อืม
เป็นสวนเรียกว่าจัดตามบ้านได้ดี
ค่ะ
คือไม่ต้องไปนั่งออกแบบเสียตังค์นะฮะแล้วก็ใช้บล็อกประสานบล็อกประสานเป็นบล็อกจิปาถะนะฮะนี่ครับอยากได้มุมหนึ่งนั่งทดกาแฟก็เอาพวกไอ้ม้านั่งหินขัดเข้าไปตั้ง
อืม
ต้นคล้ายๆคล้ายๆซ้ายมือเนี่ยคล้ายๆพวกข่าเป็นข่าเป็นพวกใบอะไรพวกนี้มีขายอยู่ตาม เดี๋ยวนี้เลียบทางด่วนหรืออะไรพวกนี้มีเยอะอยู่แล้วนะครับนะฮะ
ค่ะ
แต่อย่างไอ้ตัวห้อยๆทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวนี้นิยมมาก
เหมือนถ้าเราไปเจออะไรแล้วก็ซื้อมาเก็บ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 ไว้เห็นแล้วอยากมีในสวนเราแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ประดับสวนเราได้
อ่าอ่าใช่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  นะใช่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 อย่างเงี้ยดีจะดีที่ว่าอันแรกคือหนึ่งเป็นหนึ่งเดียวในโลกอันที่สองเป็นความพอใจของเราเพราะเพราะบางทีเราอาจจะน้องพออาจจะชอบตุ๊กตาอีกแบบหนึ่งบางคนอาจจะไม่ไม่ชอบก็ได้นะฮะบางคนอาจจะชอบแบบตุ๊กตาหมูอะไรกันน่ารักแบบ
ค่ะ อืม อย่างนี้ก็ต้องตกลงตกลงกับคนในบ้านนะว่าจะเอาไปแนวไหนดี
ในบ้าน ใช่ใช่เดี๋ยวไปล้อเลียนสังไปล้อล้อเลียน
ค่ะ
ล้อเลียนกันบางคนอาจจะไม่ชอบพวกหมูน้อยอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะและสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่อยากจะโทรเข้ามาพูดคุยกันหรือว่าสอบถามในเรื่องของการจัดสวนนะคะก็โทรเข้ามาได้ค่ะที่ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เดี๋ยวเราจะเปิดรับสายในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาคุยกันต่อในเรื่องของการจัดสวนแห่งความรักสำหรับตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ